สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง EQUATION TEST หนึ่ง จุด สอง นะครับ เป็นแบบทดสอบสมการตอนที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ในเนื้อหาประกอบด้วยเป็นสมการของพหุนาม สมการในรูปของเศษส่วนพหุนาม สมการในในรูปของการติดกลนะครับ เนื้อหาครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งถึงสาม ครับ กำหนดให้ x เท่ากับหนึ่งบวก square root ห้าส่วนสอง ให้เศษส่วนมานะครับ จงหาค่า x กำลังเจ็ดลบหนึ่งส่วน x กำลังเจ็ดหลักการคิดเราพิจารณา x กำลังเจ็ดก่อนครับ x กำลังเจ็ดเราสามารถเราอย่านั่นเลยอย่าเพิ่งเอา x ไปคูณกันเจ็ดครั้ง เราใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังช่วย x กำลังเจ็ดก็เกิดจากอะไรครับกระจายครับ ก็เกิดจาก x กำลังหกคูณ x กำลังหนึ่งนะครับ ฐานเหมือนกันคูณกันเลขที่กำลังเอามารวมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามสูตรนี้ครับ นี่ครับ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n นะครับถ้าหกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดเหมือนเดิมถูกไหมครับต่อไป x กำลังหก นะครับ ก็เกิดจากนี้ครับ x กำลังสามทั้งหมดยกสองจากคุณสมบัติเลขยงตรงนี้ครับ นี่ครับ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับ พันหกก็เกิดจากสาม สอง สอง สามก็ได้ครับแต่เราใช้ x กำลังสามก่อนนะครับกระจายตัวมากก่อนจะง่ายกว่าครับอย่าอย่าไปใช้ x กำลังสองแล้วแล้วมาค่อยมายกกำลังสามจะยากไป ก็ได้เหมือนครับแต่จะเสียเวลานิดหนึ่งในการคิดนะครับกระจายค่า x กำลังสามตอนนี้ครับยกกำลังสามนะครับก็ได้เป็นนี่ครับ x กำลังสามนะครับวงเล็บหนึ่งบวกรูทห้า ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสามอ่าอันนี้เราใช้สูตรการกระจายครับสูตรการกระจาย นี่ครับ หน้าบวกหลังหน้าคือไอ้สองเราเอาไว้ข้างล่างเราไว้คิดเครื่องตัวเศษก่อน หน้าคือหนึ่ง รูทห้าคือตัวหลังหน้าบวกหลังได้หน้ากำลังสามก็คือหนึ่งกำลังสามบวกสามคูณหน้ากำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณหลังคืนก็คือรูทห้ามันก็ได้เลยครับสามรูทห้า แล้วก็บวกสาม หน้า ก็คือหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สามคูณหลังสองหลังสองคือรูทห้าหลังสองได้ห้าก็สาม ห้าสิบห้าถูกครับต่อไปก็บวกหลังหลังสามรูทห้ายกกำลังสามก็ได้เป็นห้ารูทห้าส่วนข้างล่างสองหลังสามได้แปด นี่ครับ เอาเลยครับนี่คือหน้าหลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามนะครับอ่ะรวมครับหนึ่งกับสิบห้าได้สิบหก สามรูทห้าก็ห้ารูทห้าก็เป็นแปดรูทห้า ฐานนะครับได้แปดรูทห้าเสร็จแล้วเอาแปดหารถูกไหมครับ แปดหารสิบหกได้สองคือตัวนี้ อันนี้แปดรูทห้าก็เหลือรูทห้าไม่งงนะครับเอาแปดหารนะครับเดี๋ยวดึงดึงตัวประกอบร่วมมานะครับดึงแปดออกมาตัดกันนะครับ ตอนนี้ x กำลังสามได้สองบวกรูทห้า ไม่งงนะครับต่อไปครับค่า x ยกลงเจ็ด อ่า x ยกลงเจ็ดนะครับเดี๋ยวเริ่มเอามาใช้ตรงนี้ครับ สองบวกรูทห้านี่คือ x กำลังสามก็ยกกำลังสองทำไมก็เป็น x กำลังหกจากตัวนี้ครับคุณสวัสดิ์นี้ แล้วคูณ x กำลังหนึ่ง x กำลังคือหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสองทันนะครับ ไปครับอ่ากระจายตัวนี้ก่อนหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังสองก็ได้สอง สอง สองเป็นสี่ สี่บวกสี่รูทห้าบวกห้าถูกไหมครับ นี่ครับ ก็เป็นอะไรครับ ก็เป็น เก้าบวกสี่รูทห้าทันนะครับตัวนี้คูณหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสองอ่า อันนี้ กระจายเข้าไปเลยครับเก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าบวกรูทห้า สี่รูทห้าคูณหนึ่งได้สี่รูทห้า สี่รูทห้าคูณรูทห้าได้ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ข้างล่างเป็นส่วนเป็นสองครับ ทันไหมครับเป็นงงนะอีกทีนะครับเก้า หนึ่งเป็นเก้าเราดูตัวหลังตัวหลังก่อนนะครับสี่รูทห้าคูณรูทห้าได้ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกกับเก้าได้ยี่สิบเก้าถูกไหมครับ อ่า ต่อไปครับ ตรงนี้สี่รูทห้าคูณหนึ่งได้สี่รูทห้า เก้าคูณรูทห้าได้เก้ารูทห้า เก้ารูทห้าบวกสี่รูทห้าได้สิบสามรูทห้า โอเคนะครับได้ x กำลังเจ็ด ต่อไปครับ หาค่า หนึ่งส่วน x กำลังเจ็ดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเศษซ้อนพลิกกลับขึ้นมานะครับ นี่ครับ ไม่ได้อะไรได้อะไรครับได้เป็นสองส่วน ยี่สิบเก้าบวกสิบสามรูทห้าถูกไหมครับเป็นเศษซ้อนพลิกกลับนะครับ จากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ทันไม่ไม่งงนะตัวนี้นะก็คือหนึ่งส่วนตัวนี้เศษซ้อนแล้วพลิกกลับขึ้นมานะครับได้ตัวนี้ คราวนี้ต่อไปครับการทำ เราไม่ยอมให้ส่วนติดกันเราก็เอา conjugate เขาเรียก conjugate ก็คือตัวมันเองนะครับแต่ว่าเครื่องหมายตรงตรงนี้ตรง ถ้านี้บวกให้ใส่ลบ นะครับดูตรงนี้ ถ้านี้บวกให้ใส่ลบให้เปลี่ยนเป็นลบถ้าอันนี้ลบให้เป็นบวกก็เอาตัวเนี้ยยี่สิบเก้าลบสิบสามรูทห้าคูณทั้งเศษและส่วน นี่ครับ ยี่สิบเก้าลบสิบสามรูทห้าคูณทั้งเศษและส่วนค่าจะเท่าเดิมแม้ตัดกันหายไปนะครับตัวนี้เลย conjugate นะครับเห็นไหมครับหน้าบวกหลังหน้าลบหลังเอาตรงล่างก่อนนะหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็ได้เป็นหน้ากำลังสองเอาข้างล่างก็คือยี่สิบเก้ากำลังสองลบสิบสามรูทห้าทั้งหมดยกสองนะครับส่วนข้างบนคูณปกติสองคูณยี่สิบเก้า สองคูณสิบสามรูทห้า นี่ครับอุ้ยช้านะ สองคูณยี่สิบเก้าอ่ะสำเร็จก่อนได้ครับส่วนล่างกลายเป็นหน้าทั้งสองลบหลังทั้งสองนะครับมันได้แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ลบ สิบสามคูณสิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้ารูทห้าคูณรูทห้าได้ได้ห้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคูณห้าได้แปดร้อยสี่สิบห้า แปดร้อยสี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ ลบกันได้ลบสี่ ครับ ลบวงเล็บยี่สิบเก้าลบสิบสามลบห้าส่วนสองนี่ลบอยู่ข้างในครูยังไม่ลบเข้าไปข้างในนี่ไม่ยังไม่เข้าไปเพราะว่าเห็นตรงนี้ครับเห็นไหมครับ หนึ่งส่วน x กำลังเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเจอกันลบจะลบจะได้บวกตรงนี้นะครับมันจะได้บวกนั้นเก็บตกค้างตรงนี้ไว้ก่อนครับไม่ต้องไม่ต้องลบนี่เข้าไปนะครับห้าหาคำตอบครับ x กำลังเจ็ดลบหนึ่งส่วน x กำลังเจ็ดอ้าวเอา x กำลังเจ็ดที่ได้มาแทนครับ ยี่สิบเก้าบวกสิบสามลบห้าส่วนสองตรงนี้ครับหนึ่งส่วน x กำลังเจ็ดมันมีลบลบจะลบได้บวกครับตรงนี้ได้บวกเห็นไหมฮะ ได้บวกก็เป็นยี่สิบเก้าลบสิบสามลบห้าส่วนสองมันไม่งงนะครับไม่งงนะอ่าส่วนเท่ากันแล้วก็บวกกันยี่สิบเก้าบวกยี่สิบเก้าได้เลยครับ ห้าสิบแปดส่วนนี้หายไปห้าสิบแปดส่วนสองได้เลยครับ ยี่สิบเก้าเนี่ยในข้อนี้ตอบยี่สิบเก้าเองครับโอเคครับได้ครับ ข้อหนึ่งครับให้ a กำลังสองบวกหนึ่งส่วน a ลบหนึ่งลบ a กำลังสองลบหนึ่งส่วน a ลบสองเท่ากับ a กำลังสองลบเจ็ดส่วน a บวกสามลบ a กำลังสองลบสามส่วน a บวกสอง จงหาค่า a กำลังสองบวกห้าส่วน a ลบหนึ่งข้อนี้นักเรียนใช้ผลต่างกำลังสองช่วยก็ได้ครับในการปรับรูปหรือนักเรียนเอาเนี้ยครับเอา a ลบหนึ่งไปหารตรงนี้ครับหาร a กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ เป็นการใช้การใช้เรื่องของ เศษส่วนพหุนามช่วยนะครับอย่างตัวอย่างนี้ถ้าครูใช้การหารนะครับ a กำลังสอง บวกหนึ่ง หารด้วย a ลบหนึ่ง a หาร a กำลังสองได้ a นะครับ a คูณ a ได้ a กำลังสอง a คูณลบหนึ่งลบ a อ่านี่หักล้างหายไปอันนี้ ตรงนี้ลบนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นนะครับบวกก็เป็น a บวกหนึ่งตรงนี้ทันนะครับ ไม่งงนะพอเราเอามาลบกันนะครับลบจะลบได้บวกนะก็เป็นบวก a แล้วชักหนึ่งมา ต่อไป a หาร a ได้หนึ่งก็ได้บวกหนึ่ง แล้วหนึ่งคูณ a ได้หนึ่ง ลบหนึ่ง a กับ a หายไปอันนี้ลบกันเนาะก็ลบจะลบได้บวกก็ได้สอง นี่คือเศษครับฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย เมื่อเรามาเขียนใหม่ เราจะได้นะครับผลลัพธ์ a บวกหนึ่งคล้ายจำนวนค่าครับเขียนมาจำนวนค่า a นี่คือจำนวนผลลัพธ์ที่ได้บวก สอง ส่วนนี่เศษสองตัวหารคือ a ลบหนึ่ง นี่ครับวิธีนี้ก็ได้ครับได้ทำไปทุกอัน กรณีที่สองจัดใหม่ วิธีสองนะใช้เรื่องผลต่างไอ้ผลต่างทั้งสองเห็นไหมครับ a ลบ อันนี้มีลบ a ลบหนึ่งนั่นก็ตรงนี้เลยครับ a กำลังสอง ลบหนึ่ง ให้เหมือนตรงนี้นะครับคราวนี้ในโจทย์เราบวกหนึ่งนะครับแสดงว่าต้องเป็นบวกที่ต้องบวกสองค่าที่เท่าเดิม นี่ครับ ทำไหมครับตรงนี้มาจัดอย่างนี้และในใช้เรื่องผลต่างทั้งสองช่วย หน้าลบหลัง หน้าบวกหลัง แล้วครูแยกเป็นสองตัวนะครับ แยกมาเลยนะครับ นั่นก็ทอนนะครับ นี่หายไปก็จะตัวนี้มาฮะตรงกันนะครับจะตรงกัน เหมือนกันครับ โอเคนะครับแต่นี้ครูจะใช้วิธีเรื่อง ผลต่างหลังสองช่วยนะครับครูไม่ต้องหารหารอย่างนี้นะครับขอใช้วิธีนี้วิธีที่สองกันนะวิธีที่สองวิธีนี้นะครับนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับนะ อีกสักตัวหนึ่งตัวนี้ ก็เป็น a กำลังสอง ลบสี่ แต่ในโจทย์เราลบหนึ่งมันก็ต้องบวกสามครับบวกสาม นี่ครับ ส่วน a ลบสอง นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ ครูตอบเลยนะ a บวกสอง บวก เศษสาม ส่วน a ลบสอง นี่ครับอันนี้ตัวที่สองครับ โอเคนะครับอ่าเราก็ได้นี่ครับเห็นไหมครับที่ทำให้ดูนะครับ คำตอบนี้ก็ได้กระจายมาต่อครับที่ไม่เสียเวลาครับ นี่ครับโอเคนะต่อเลยนะตอนนี้ได้ตัวนี้ออกมา ต่อตัวที่สองครับ a กำลังสองลบหนึ่งส่วน a ลบสอง นี่ครับ ก็ได้เป็น a บวกสามเอ้ย a บวกสอง แล้วก็บวกเศษสามส่วน a ลบสอง นี่ครับหันนะ ต่อไปก็อันนี้ ลบเก้าได้ลบเก้าแล้วก็บวกสองนะครับลบเก้าแล้วบวกสอง นี่ครับ ก็จะได้ a ลบสามวงเล็บ a ลบสามบวก เศษสองส่วน a บวกสามนี่ครับ ฐานะตัวสุดท้าย นี่ครับ ก็ได้ a คำตอบนะได้ได้วงเล็บ a บวกสองบวกเศษหนึ่งส่วน a ลบสอง a บวกสอง นี่ครับ โอเคนะครับสเต็ปนี้ ต่อไปครับ จากโจทย์ครับเอาตัวนี้ลบตัวนี้ถูกไหมแล้วก็จับคู่ครับอันลบกันนะฮะลบกัน คู่นี้ครับ กับคู่นี้ วงเล็บนี้ก่อน นี่ครับ ลบกันนะครับ ลบกัน ก็ลบกันก็ a กับ a หายไปถูกไหมครับ หนึ่งลบสองลบสองครับเอ้ยหนึ่งลบออกสองในลบหนึ่งเพราะงั้นจะมีลบหนึ่งโผล่ขึ้นมา ลบหนึ่งเห็นไหมแล้วก็สอง ส่วน a ลบหนึ่งตั้งลบออกด้วยสาม ส่วน a ลบสอง อันนี้ก็เหมือนกันครับนะครับ a ลบ a หายไปถูกไหมครับมันลบกันลบกันหายไป แล้วก็ลบสามบวกสองเหลือลบหนึ่งในลบหนึ่งตรงนี้ไม่งงนะครับ เรามาลบกันนะฮะแล้วก็ตัวตั้งคือสองส่วน a บวกสามลบหนึ่งส่วน a บวกสอง โอเคนะได้นะฮะต่อไปก็ เอา ย้ายลบหนึ่งไปฝั่งไหนก็ได้ครับก็จะหักล้างกันไม่นี่ครับได้ได้มา อ่านั่นเลยก็ ทำ ค่าในข้างหนึ่งครับซ้ายทำซ้ายขวาทำขวาครับทำส่วนเท่ากันก็ a ลบสองคูณสอง a ลบหนึ่งคูณสามอันนี้ก็ a บวกสองคูณสอง a บวกสามคูณหนึ่งนี่ครับ ครับ โอเคนะครูขอต่อนะได้ไวนะครับ อ่าได้นี้ออกมา ไม่งงนะครับอ่าต่อไปครับดึงลบหนึ่งออกมาตรงนี้จะได้เป็น a ทำนี้ให้เหมือนกันครับดึงลบหนึ่งออกมาเป็น a บวกหนึ่ง ครับ แล้วก็ลบหนึ่งมาไว้ข้างล่างไม่ผิดนะฮะเอาลบดึงลบหนึ่งออกมาข้างหน้านะครับแต่ควรลบหนึ่งไว้ไว้ข้างล่างไม่ผิดนะครับเหมือนกันนะฮะเพื่อว่าให้ตัวเศษเหมือนกันนะครับผมจะให้ตัวเศษให้เหมือนกัน ครับ เมื่อตัวเศษเหมือนกันครับเห็นไหมครับเราก็พิจารณาที่ตัวเศษว่าไอ้สองฝั่งที่เท่ากันก็ต่อเมื่อดูดูที่ a บวกหนึ่งครับถ้า a บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ สมการซ้ายกับขวาจะเท่ากัน นะครับถ้า a บวกหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ไปหาอีกว่า a มีค่าอะไรนะครับหลักการคิดครับสเต็ปสาม พิจารณาถ้า a บวกหนึ่งมีสองกรณีกรณีที่หนึ่ง a บวกหนึ่งกับศูนย์แสดงว่า a เท่ากับลบหนึ่งนะ a เป็นลบหนึ่งนะครับตรงนี้แทงไปก็ได้ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ แต่กรณีที่สอง a บวกหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์เมื่อ a บวกหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์เอา a บวกหนึ่งหารตลอดได้ถูกครับก็เหลือเหลือเป็นหนึ่งส่วนนี่ก็หนึ่งส่วน นี่ครับ ทันนะครับ อ่าก็เอาขึ้นเอาคูณไขว้เลยครับคูณไขว้ออกมานะครับคูณไขว้เสร็จแล้วกระจายมาครับ ได้ a กำลังสองบวก a บวกสี่เท่ากับศูนย์นะครับ คราวนี้ ใช้คุณสมบัติของ b กำลังสองลบสี่ ac ต้องมีค่ามากกว่ากับศูนย์ที่ถอดรูทได้ถูกไหมครับเราหลักการนี้เราถ้าเราแยกตัวแยกตัวประกอบตัวปกติแยกไม่ได้นะครับเพราะ สี่เกิดจากสองคูณสองกับหนึ่งคูณสี่ไม่พจน์กลางไม่ได้หนึ่งแน่นอนนะครับต้องใช้ตัวนี้ช่วยครับ b กำลังสองลบสี่ ac คราวนี้ b ก็คือตรงนี้ครับหน้า a ตรงนี้ก็หนึ่งนะครับ ต่อไป a ตัวนี้คืออันนี้ครับหน้านี้คือสัมประสิทธิ์นะครับ ไอ สี่ ไอ b กำลังสองลบสี่ ac นี่คือสัมประสิทธิ์นะครับไม่ให้ตัวแปรในคนละตัวนะฮะ เพราะนั้นก็ได้เป็น หนึ่งลบสี่คูณหนึ่งคูณสี่ หนึ่งลบสิบหกได้ลบสิบห้าแสดงว่า มันติดลบมันถอดรูทไม่ได้ถ้าอยู่ในรูปของรูทนะครับในกลนะครับไม่ได้แสดงว่าข้อนี้หาค่าไม่ได้ครับ แสดงว่า a กำลังสองบวก a บวกสี่กับข้อนี้หาค่าไม่ได้คำตอบมีคำตอบเดียวคือ a เท่ากับลบหนึ่ง เมื่อได้คำตอบเดียวก็แทนค่าไปครับ a กำลังสอง a กำลังสองบวกห้าส่วน a ลบหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก ลบหนึ่งลบหนึ่งลบสองลบสองหารหกได้ลบสามข้อนี้ตอบลบสามครับโอเคนะครับได้นะครับให้ a และ x เป็นจำนวนจริงโดยที่ x บวก a ส่วนสองเท่ากับ ax บวกหนึ่งส่วนสามเท่ากับสามคูณ a ลบ a ส่วนสองลบ x ลบห้าจงหาค่า ห้า a อ่ะข้อนี้เราต้องจัดคู่อัตราส่วนครับ มันมี มีทั้งหมด สามจำนวนนะครับเอาคู่จัดคู่แรก x บวก a ส่วนสองเท่ากับ ax บวกหนึ่งส่วนสามนะครับสเต็ปแรกก่อน นี่ครับ อ่าก็จัดรูปหาค่า x ครับเอาสามคูณคูณไขว้สองคูณไขว้สามคูณฝั่งนี้สองคูณฝั่งนี้ ก็ได้ สาม x บวก สาม a เท่ากับ สอง a x บวกสองจัดรูปมา x อยู่ด้วยกัน ก็เป็น สามลบ สอง a ทันไหมวง x มาพูดง่ายย้าย สอง x ฝั่งนี้นะครับเราดึงตัวประกอบร่วมออกมาดึง x มาก็ได้ สามลบ สอง a วงเล็บคูณ x ส่วน สาม a ที่ย้ายฝั่งนี้ก็เป็น สองลบ สาม a ต่อย้ายอันนี้มาคูมาคูณเออย้ายมาหารครับ x เท่ากับ สองลบ สาม a ส่วน สามลบ สอง a ตรงนี้ไม่งงนะในการจัดรูปนะครับอ่าแต่ค่า x เก็บไว้ก่อนครับ อ่าต่อไปครับจัดจัดคู่ที่สองครับ x บวก a ส่วนสองเท่ากับตัวนี้ครับตัวแรกกับตัวที่สามมาเท่ากันครับ เป็นสมการที่สองครับ x บวก a ส่วนสองเท่ากับสามคูณวงเล็บ a ส่วนสองลบ x ส่วนห้านะครับ อ่า คอรนอคือสิบเอาสิบคูณตลอดครับสิบไว้ x อยู่กับ x a อยู่กับ a ก็ได้นะครับ สิบเอ็ด x เท่ากับ สิบ a พัน x เท่ากับ สิบ a ส่วนสิบเอ็ด เป็นสมการที่สองนะครับเป็นสมการที่สอง แทนค่า x ลงสมการที่หนึ่งเพราะค่า x ต้องเท่ากันสมการที่หนึ่งมันเท่ากับสมการที่สอง ก็จะได้ สิบ a ส่วนสิบเอ็ด เท่ากับสองลบ สาม a ส่วนสามลบ สอง a อ้าวคูณไขว้ครับ ก็จะได้ไปเลยครับ สามสิบ a ลบ ยี่สิบ a กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสองลบ สามสิบสาม a จัดรูป นะครับเป็นรูปสมการกำลังสองเรียงเรียงตามดีกรีครับใหม่จะได้เป็น ยี่สิบ a กำลังสองทันนะเอาเอาดีกรีสูงสุดขึ้นก่อนนะย้ายฝั่งนี้เป็น ยี่สิบ a กำลังสอง ย้ายนี่มาก็เป็นลบ หกกับ สาม a บวก ยี่สิบสองเท่ากับศูนย์ทันนะครับอ่าเราแยกตัวประกอบอันนี้ จะแยกโดยวิธี ต่อไปเราก็แยกตัวประกอบนะครับ ยี่สิบ a กำลังสอง ลบ หก สาม a บวก ยี่สิบสอง แยกได้นะครับ ห้า a ลบสองคูณ สี่ a ลบสิบเอ็ดอ่าคำตอบ ห้า a ก็มีสองคำตอบด้วยกันครับ a ตัวแรกคือ สองส่วนห้า a ตัวหลัก a ตัวที่สองคือ สิบเอ็ดส่วนสี่ก็ได้เลยครับ step สี่หาคำตอบหาหาค่า ห้า a ครับก็จะได้เนี่ยครับ a มีสองค่าตัวแรกคือ สองส่วนห้า ตัวที่สองคือ สิบเอ็ดส่วนสี่นะครับ ห้า ตัวแรกก็ได้เลยตัดกันเหลือสองนะครับอันนี้ก็ ห้าสิบห้าส่วนสี่คำตอบมีสองค่าคือ สอง กับ ห้าสิบห้าส่วนสี่นี่โอเคครับได้นะครับข้อนี้ไม่ยากครับ ข้อสี่ครับกำหนดให้ a เท่ากับวงเล็บ square root x บวกหนึ่งบวก square root x ทั้งหมดยกสาม และ b เท่ากับวงเล็บ square root x บวกหนึ่งลบ square root x ทั้งหมดยกสามถ้า a บวก b เท่ากับสี่จงหาค่าของ a ลบ b ข้อนี้นักเรียนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกระจายกำลังสามนะครับนะครับนักเรียนสังเกตตรงนี้ครับ a ลบ b นะครับแล้วก็ a บวก b ตรงนี้นะครับนี่ต้องเกี่ยวข้องกัน นักเรียนลอง a ลบ b ยกกำลังสองครับ มันได้เลยครับ a กำลังสองหน้าหลังสองถูกไหมครับ ลบสองหน้าหลัง ก็คือ a คูณ b บวก b กำลังสอง นี่ครับ ส่วนตัวนี้ a บวก b ยกกำลังสองครับ เท่ากับ หน้ากำลังสองครับ a กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง แล้วตรงนี้มันเท่ากับสิบหกถูกครับ สิบหก เท่ากับนี้ นี่แหละครับนักเรียนนะสังเกตครับ เดี๋ยวเราตรงนี้พูดง่ายเราต้องหาค่า a คูณ b a คูณ b ตรงนี้สำคัญลอง a คูณ b ดูก่อนนะครับ a คูณ b ก่อน เดี๋ยวตัวอื่นจะตามมาเองครับนะครับโอเคครับหลักการนี้ใช้ไปหา a คูณ b ก่อน a นะครับ ตัวนี้จะเหมือนกัน square root ตัวหน้านี่เหมือนกัน อันนี้ตัวหลังครับ นะครับนี่ตัวหลัง ถ้าเรา a มาคูณ b ครับมันจะได้เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังเห็นไหมครับ มันจะเกี่ยวข้องเรื่องผลต่างหลังสองนะครับอ่าคราวนี้โดยการใช้คุณสมบัติของเลขกำลังก่อนครับการคูณกัน อ่าดูครับตรงนี้นี่ก็ได้เข้าใจครับ นี่ครับ a คูณ b ไม่งงนะครับอันนี้กำลังสามกำลังสามงั้นเราก็เขียนใหม่ครับเป็นทั้งหมด นะครับ square root x บวกหนึ่งบวก square root x คูณ square root x บวกหนึ่งลบ square root x ทั้งหมดยกกำลังสาม ทันนะครับใช้คุณคุณสมบัติของเลขยกกำลังนะครับต่อไปก็กลายเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็ได้เป็นหน้ากำลังสองตรงนี้รูทจะหายไป แล้วก็ลบ หลังกำลังสองรูทที่หายไปเหลือ x นะครับ นี่ครับช้านะ ตรงนี้จะได้เลยครับ ตรงนี้น่าจะช้านะ ก็ได้ x บวกหนึ่ง ลบ x ทั้งหมดยกสาม ถูกไหมครับแล้วตรงนี้จะหายไปครับ มันได้หนึ่งออกมานี่ครับพัน a คูณ b เท่ากับหนึ่ง โอเคนะไม่งงนะต่อไปครับ จาก a บวก b เท่ากับสี่เราใช้เรื่องกำลัง ทั้งหมดยกกำลังสองครับกำลังสองสมบูรณ์ช่วยครับ ยกกำลังสองสองข้างเป็น a บวก b ทั้งหมดยกสองเท่ากับสิบหกกระจายมาได้เป็น a กำลังสองบวกสอง ab บวก b กำลังสองเท่ากับสิบหกถูกไหมครับ a คูณ b ไม่ได้อะไรครับได้สองครับพัน a กำลังสองบวก b กำลังสองได้สิบสี่ นี่ครับเก็บไว้ก่อนครับ step สี่ครับ นั่นเลยก็ a ลบ b ทั้งหมดยกสองมาใช้นะครับตรงนี้นะครับ ก็ได้เป็น a กำลังสองลบสอง ab บวก b กำลังสองนะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับสิบสี่แทนไปส่วน a คูณ b มีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็กลายเป็นสิบสี่ลบออกได้สอง พันสิบสี่ลบสองได้สิบสองพัน a ลบ b เท่ากับบวกลบ square root สิบสอง a ลบ b เท่ากับสอง root สามใช้ค่าบวกเพราะอะไรครับค่า a นะครับค่า a นะสังเกตนะครับมันมากกว่าค่า b ตอนนี้มันลบเห็นไหมตัวหน้าเหมือนกันตัวหลังเหมือนกันแต่ว่านี่บวกอันนี้ลบพันค่าของ a เนี่ยมากกว่าค่าของ b เพราะ a ลบ b ต้องมากกว่าเพราะงั้นใช้ค่าบวกก็ตอบว่าสอง root สามส่วนลบสอง root สามตัดทิ้งไปครับ ข้อห้าครับให้ สาม เอ็ม ลบห้าทั้งหมดยกสามบวก สาม เอ็ม ลบสี่ทั้งหมดยกสามบวก สาม เอ็ม ลบสามทั้งหมดยกสามเท่ากับ สาม เอ็ม ลบสองคูณ เก้า เอ็ม กำลังสองลบ สิบสอง เอ็ม บวกสี่ จงหาค่า เก้า เอ็ม กำลังสองลบ สาม เอ็ม นักเรียนสังเกตสามตัวนี้เหมือนกันนะ สาม เอ็ม ลบห้าไหมคล้ายๆกันนะครับคราวนี้ครูหลักการคิดนักเรียนเอาเอาตรงนี้ก็ สาม เอ็ม ลบสองให้เท่ากับ a ก็ได้ครับนะครับแล้วก็กลายเป็น a ลบหนึ่ง a ลบสอง a ลบสามก็ได้แต่ครูเอาสามพจน์แรกนี้มาคิดก่อนเอาแค่ด้านซ้ายมือนะครับ พจน์กลางคือ สาม เอ็ม ลบหนึ่งให้เป็น a นะ สาม เอ็ม ลบสี่ให้เป็น a อันนี้ลบลบสามก็ต้องบวกหนึ่งมันเพิ่มขึ้นถูกไหมก็เป็นอันนี้เป็น a อันนี้ก็เป็น a บวกหนึ่งอันนี้ก็กลายเป็น a ลบหนึ่งเทคนิคการทำนะครับเอาแค่นี้ก่อนครับ ลดรูปพหุนามด้านซ้ายเอาด้านซ้ายก่อนนะครับ โค้ย a เท่ากับ สาม a ลบสี่ตรงนี้เป็นตัวกลางเอานี่เป็นตัวกลางนะอย่าเพิ่งไปสนใจกำลังนะเอาดูตัวตัวนี้เฉยนะ ตัวที่สองครับ ก็จะได้เป็นนะครับ อ่าก็จะได้เป็นนี่ครับ เห็นไหมครับตัวกลางได้ a อันนี้ก็ลบบวกหนึ่งอันนี้ก็ลบหนึ่ง ก็กลายเป็น a ลบหนึ่งทั้งหมดยกสามบวก a กำลังสามบวก a บวกหนึ่งกำลังสาม อันนี้ก็สาม a ลบสองนี่กบเก็บไว้ก่อนส่วนนี้แยกตัวประกอบได้นะครับ เดี๋ยวค่อยทำทำดูตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกระจายมาครับกระจายท่านนักเรียนกระจายเองนะครับจะไม่งงนะครับส่วนการกระจายนะตรงนี้มานะ ก็จะได้เลยครับ สาม a กำลังสามบวก หก a นี่ครูไว้นิดหนึ่งครับส่วน เก้า เอ็ม กำลังสองลบ สอง เอ็ม บวกสี่แยกตัวประกอบได้เป็น สาม เอ็ม ลบสองคูณ สาม เอ็ม ลบสองก็เขียนมาเป็น สาม เอ็ม ลบสองทั้งหมดยกสอง อันสุดท้ายได้คูณกันก็กลายเป็น สาม เอ็ม ลบสองยกกำลังสามถูกไหมครับอ่า ต่อไปครับ step ต่อไปครับ สาม เอ็ม ลบสี่ ให้ a เท่ากับ สาม เอ็ม ลบสี่แต่ในโจทย์ของเราคือ สาม เอ็ม ลบสองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แทนด้วย a บวกสอง ไม่งงนะฮะอ่าแทนเข้าไปครับ ก็กลายเป็น a บวกสองทั้งหมดยกกำลังสามกระจายมาครับ a กำลังสามบวกหก a กำลังสองบวกสอง a บวกแปดนะครับก็จะได้จัดในรูปรูปกำลังสามเรียงตามดีกรีครับนะครับจัดใหม่ก็ได้ a กำลังสามลบสาม a กำลังสองลบสาม a ลบสี่เท่ากับศูนย์ ต่อไปก็ใช้วิธีแยกตัวประกอบตอนนี้มันกำลังสามเราใช้เรื่อง หารสังเคราะห์ช่วยครับเรียงตามสัมประสิทธิ์ก่อนนะครับอันนี้หนึ่งลบสามลบสามลบสี่ตอนนี้เราจะได้มาเลยครับ นี่ครับ หนึ่งลบสามลบสามลบสี่ต่อไปตัวหารนะครับอะไรที่หารลบสี่ได้ก็มีหนึ่ง คูณค่าบวกนะหนึ่งสองสี่ หนึ่ง สอง สี่แล้วก็มีลบหนึ่งลบสองลบสี่นะครับอันนี้กูใช้สี่เลยครับ อ่าชักมา ต่อไปก็เอาสี่คูณหนึ่งได้สี่นะครับเสร็จแล้วก็รวมกัน รวมกันได้หนึ่ง แล้วนี้ก็เอาสี่คูณหนึ่งต่อครับ ได้สี่ นี่ครับ แล้วก็รวมกันลบสามบวกสี่ได้หนึ่ง ต่อไปก็สี่คูณหนึ่งต่อ ได้สี่ ลบสี่บวกสี่ได้ศูนย์โอเคนะครับได้เพราะนั้นก็ได้เลยครับ แยกได้เป็น a ลบสี่ คูณ a กำลังสอง บวก a บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ นี่ครับตรงนี้ครับนี่นะจะได้นี่ออกมา a บวกหนึ่ง a ตัวแรกได้สี่ แต่หา a ตัวที่สอง จะพบว่าหาค่า a ไม่ได้เพราะอะไรครับใช้สูตรครับ b กำลังสองลบสี่ ac ต้องมีค่ามากกว่ากับศูนย์ครับอ่า b กำลังสอง b นี่คือตัวนี้ครับสัมประสิทธิ์หน้า a นี่คือหนึ่งนะครับ ต่อไป สี่ a a คือตัวนี้ครับสัมประสิทธิ์หน้า a กำลังสองคือคือก็คือหนึ่งนะครับส่วน c ก็คือหนึ่ง สี่คูณหนึ่งคูณหนึ่งได้สี่คูณหนึ่งคูณหนึ่งได้สี่หนึ่งลบสี่ลบสามแสดงว่าตอนนี้ตัวนี้ไม่สามารถ หาค่า a ได้นะ แทนค่า a ลงในสมการที่หนึ่งตรงนี้ครับสมการที่หนึ่งเนี้ย เพื่อหาค่า m นะครับ ก็เลยครับ สี่ เท่ากับ สาม เอ็ม ลบสี่ ย้ายสี่ฝั่งนี้ได้แปด เท่ากับ สาม เอ็ม อัน m เท่ากับอะไรครับ m ได้แปดส่วนสาม ก็แทนค่า m ลงไปครับก็จะได้คำตอบนี้ครับ นี่ครับ เก้า m กำลังสองลบ สาม m เท่ากับ เก้าคูณวงเล็บแปดส่วนสามยกกำลังสองลบสามคูณแปดส่วนสามคำตอบได้ห้าสิบหกเองข้อนี้ตอบห้าสิบหกครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ